ตั้งครรภ์แล้วควรกินอะไรให้สุขภาพดี และอะไรที่ควรหลีกเลี่ยงไปดูกันค่ะ ข้อแรกแม่ๆควรทานอาหารให้ครบ 6 กลุ่มตามธงโภชนาการ 1. เน้นผักผลไม้หลากหลายสีเป็นประจำ 2. หลีกเลี่ยงอาหารไขมันสูง 3. ทานอาหารที่ปรุงสุกสะอาดปลอดภัย และต้องดื่มน้ำให้เพียงพอด้วยค่ะ แล้วสารอาหารสำคัญสำหรับแม่ท้องมีอะไรบ้างไปดู 1. กลุ่มข้าวแป้ง เพื่อป้องกันความเสี่ยงต่อการได้รับวิตามิน B1 ต่ำ ควรกินข้าวแป้งที่ไม่ขัดสีเช่นข้าวกล้อง 2. กลุ่มผักเพื่อป้องกันโฟเลตต่ำ เน้นกินผักใบสีเขียวเข้ม เช่นตำลึงคะน้าผักบุ้งผักโขม ผักตระกูลกะหล่ำบรอกโคลี 3. กลุ่มผลไม้เพื่อป้องกันโฟเลตต่ำ เน้นกินผลไม้เช่นมะละกอสุก ฝรั่ง กล้วยน้ำว้า กล้วยหอม 4. กลุ่มเนื้อสัตว์เพื่อป้องกันการขาดธาตุเหล็ก ควรกินเนื้อสัตว์ที่มีสีแดง เช่นเนื้อหมู เนื้อวัว อย่างน้อยวันละ 2 มื้อ อาหารที่ปรุงประกอบด้วยเลือดและตับอย่างน้อย 4 วันต่อสัปดาห์ หรือวันเว้นวัน 5. วิตามินและแร่ธาตุต่างๆ พบได้ในผักผลไม้และธัญพืชค่ะ และต้องกินยาเม็ดเสริมไอโอดีน ธาตุเหล็กและโฟลิกตลอดการตั้งครรภ์ และต่อเนื่องจนถึงช่วงที่ให้นมลูก 6 เดือนแรก ต่อไปเราไปดูอาหารที่ควรหลีกเลี่ยงกันค่ะ 1. อาหารดิบหรือสุกๆดิบๆ 2. อาหารหมักดอง 3. อาหารรสหวานจัดเค็มจัดเผ็ดจัด 4. เครื่องดื่มหรืออาหารที่มีคาเฟอีน 5. เครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์ แจกไอเดียอาหารคุณแม่ตั้งครรภ์กันดีกว่า 1. กลุ่มข้าวแป้ง อาหารกลุ่มนี้ให้พลังงานและความอบอุ่นแก่ร่างกาย แนะนำข้าวกล้อง ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ขนมปังโฮลวีต 2. กลุ่มผักและผลไม้เป็นแหล่งของวิตามิน แร่ธาตุและใยอาหาร 3. กลุ่มเนื้อสัตว์เป็นแหล่งของโปรตีน ที่ช่วยในการเจริญเติบโตของ baby ในครรภ์ แนะนำไก่ ปลา หมู ไข่ ถั่วเมล็ดแห้งสุก 4. กลุ่มนมเป็นแหล่งของแคลเซียม ได้แก่นมรสจืดเน้นวันละ 2 แก้วหรือกล่อง 200 มิลลิลิตร โยเกิร์ต เต้าหู้ขาวแข็ง เต้าหู้อ่อน และปลาเล็กปลาน้อย ตัวอย่างเมนูอาหารแม่ตั้งครรภ์ไตรมาสที่ 1 เมนูแนะนำ ควรเน้นกินอาหารกลุ่มโปรตีนจากเนื้อสัตว์และเกลือแร่ เช่น ผัดผักใส่หมูสับ ต้มจืดตำลึง ไตรมาสที่ 2 เมนูแนะนำ ไข่ตุ๋น ต้มเลือดหมูใส่ผัก ปลานึ่งกับผักลวก เน้นผักใบเขียวเข้ม เช่นปวยเล้ง บรอกโคลี ไตรมาส 3 เมนูแนะนำ ยำปลาทู แกงเลียง ยำหัวปลี ฟักทองผัดไข่ แม่ๆตั้งครรภ์กันกี่สัปดาห์แล้ว ชอบทานอะไรเป็นพิเศษมาเล่าให้ฟังกันได้เลยนะ